สวัสดีครับพบกับเที่ยวเลาะแดกนะครับวันนี้เราจะต้มกระเจี๊ยบกันนะครับโดยได้กระเจี๊ยบจากมาดามกึกกึ๋ยนะครับมาต้มกันวันนี้ ขั้นตอนแรกก็คือต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ ให้น้ำมันร้อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ ค่อยเอากระเจี๊ยบนะครับของมาดามกึกกึ๋ยนะครับลงไป อยากรู้ว่าวันนี้กระเจี๊ยบจะหอมไหมต้องรอดูนะครับ เวลาใส่กระเจี๊ยบเข้าไปนะครับก็คือกะปริมาณตามน้ำเลยครับเพราะไม่ไม่ต้องใส่กระเจี๊ยบเยอะนะครับเพราะว่า ถ้าใส่กระเจี๊ยบเยอะนะมันจะเปรี้ยวไปเพราะกระเจี๊ยบมันจะมีรสเปรี้ยว การกินน้ำกระเจี๊ยบบ่อยๆจะทำให้เรารู้สึกว่ามันสดชื่นเพราะว่า สารที่อยู่ในกระเจี๊ยบช่วยให้เรากระปรี้กระเปร่าในตอนเช้านะครับ ก็คือต้มไปสักพักหนึ่งนะครับคนคนคนไป ให้รู้ว่ากระเจี๊ยบเริ่มออกสีเยอะก็คือเริ่มแล้ว แล้วก็ใส่ส่วนผสมเพิ่มเติมก็จะเป็น มีขิงใบเตยแล้วก็ชาเขียวนะครับใส่เข้าไปเพื่อให้เกิดความเข้มข้นแล้วก็เป็นสมุนไพรในการบำรุงด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อมาคือเราจะตักกากออกนะครับตักกากออกแล้วก็ กรองกากให้เรียบร้อยนะครับก็จะได้น้ำที่ใสแจ๋วแต่ว่ามันยังเข้มข้นอยู่นะครับแล้วก็ใส่ขวด แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับ อันนี้ก็คือของขวัญจากพี่สาวนะครับมาดามกึกกือนะครับ จากช่องมารินชามชาแนลนะครับให้มาลองต้มกระเจี๊ยบดู เมื่อแช่เย็นนะครับก็มารินใส่แก้วรับประทานนะครับ ก็ปรากฏว่าสีมันค่อนข้างเข้มข้นมากเลยนะครับจากที่ดูแล้ว ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำผึ้งกับน้ำตาลไปด้วยนะครับ ก็ไว้รอบหน้ารอดูนะครับว่าเที่ยวเราจะทำอะไรให้ทานอีกสำหรับวันนี้ฝากกระเจี๊ยบของมาดามกุ๊กเก๋ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ